ว่ากันว่าสินค้าที่ดีก็ต้องมาจากแหล่งผลิตที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย ได้มาตรฐาน และตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัท DETOX ประเทศไทยจำกัด โรงงานผลิตสินค้าสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ที่ได้รับรองมาตรฐาน จี เอช พี เอฟ เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และยังเป็นที่ตั้งของสถาบันวิจัยและพัฒนาพืชสมุนไพร ภายใต้ชื่อ เอ็น เอส พี ไอ วันนี้เรายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะพาทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมไปพร้อมๆกันด้วย ขอต้อนรับดรสิริกมลศรีสมิทธ์หรือดรนิกค่ะ สวัสดีค่ะดรนิก
สวัสดีค่ะคุณกวาง สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าดรนิก แล้วก็วันนี้น้องกวางจะให้ดรพาทัวร์จุดต่าง
ได้ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะ
ๆ ดรพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วค่ะ
โอ้โห วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเคล็ดลับเบื้องหลังความสำเร็จสุขภาพที่ดีของคนไทยเสมอมานั้นคืออะไร และเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ดรคะแล้วอย่างนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นโรงงานที่เรามีสินค้าอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ คือจริงๆแล้วชื่อบริษัทเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ บริษัท DETOX ประเทศไทยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอ่อ ผู้ก่อตั้งคือดรณัฐพลโพวิจิตรเนี่ยเป็นคนที่ริเริ่มทำถุง DETOX ล้างพิษอะค่ะเอามาขายแทนทดแทนการนำเข้าอ่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เลยให้ชื่อบริษัท
ค่ะ อ๋อ
DETOX แต่พอประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เริ่มมีความคิดที่จะพัฒนานวัตกรรมสารสกัดสมุนไพรไทย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นทิศทางของบริษัทที่บอกว่าเออเราจะทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเพื่อคนไทยประมาณนี้ค่ะ
อ่างั้นแปลว่าต้องมีสินค้าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะมาก
มีอยู่ประมาณ ห้า ชนิดค่ะ มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบแคปซูลนะคะแคปซูลมีเครื่องดื่มน้ำ
ค่ะแบบแคปซูล
เครื่องดื่มผง
ค่ะ
คือแบบผงชงดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อ่า
แล้วก็มีเครื่องสำอางด้วย
มีเครื่องสำอางด้วย
ใช่ แล้วก็มี อ่า ยาครีมที่เป็นยาครีมสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเรียกว่าครบรอบด้านเลย
ใช่ จะกินจะทาได้หมด เออทาหน้าทาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วคือจริงๆเนี่ยที่เนี่ยในเมื่อมีผลิตภัณฑ์เยอะขนาดนี้ค่ะดรเรื่องของความใส่ใจของเรานี่ก็ต้องมากเป็นพิเศษใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ คือตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลย คือเดี๋ยววันนี้จะพาคุณกวางไปดูด้วยว่า
เอ้ย
เรามีวิธีการ คิว ซี คือเหมือนควบคุมคุณภาพสินค้าตั้งแต่วัตถุดิบเลยค่ะ ไปจนถึงการสกัดสาร เพราะเรามีโรงงานสกัดสารของตัวเองเนาะ เออ แล้วก็แบบจนไปถึง formulate เป็นผลิตภัณฑ์ Final Product ส่งถึงมือลูกค้าเนี่ย
พร้อมมากๆเลย
Exclusive ค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดรพาไปต่อเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะค่ะ แล้วจุดแรกที่จะพาไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย ก็คือส่วนของการรับเข้าวัตถุดิบจากเกษตรกรนะคะ บริษัทของเราเนี่ยมีนโยบายรับซื้อสมุนไพรโดยเน้นที่เป็นสมุนไพรแบบออร์แกนิก ทั้งนี้เพื่อที่จะสร้างมาตรฐานด้านคุณภาพของวัตถุดิบที่เราจะนำมาใช้ต่อในการผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อจะได้มีคุณภาพและมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเป็นต้นค่ะ แล้วก็ยังมีฟาร์มเกษตรปลูกสมุนไพรออร์แกนิกของเราเองที่ปลูกขาวตองอยู่บนสวนบนดอยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะเกือบถึงแล้วจุดแรกที่นิกจะพาทุกท่านมาชมเลย ก็คือจะเป็นโรงงานสกัดสาร ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบเราจะเอาจากวัตถุดิบธรรมชาติมาทำเป็นสารสกัด
แล้วคือเราต้องใส่ชุดนี้เข้าไปได้เลยไหมคะ
ไม่ได้ค่ะอ่ะอันนี้ไม่ได้นะคะ
อ่า
เราต้องมีการเปลี่ยนชุดก่อน เพราะเหมือนว่าเพื่อความปลอดภัยความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีการใส่เสื้อกาวใส่หมวกคลุม เดี๋ยวจุดแรกที่นิกจะพาคุณกวางไปชมนะคะ จะเป็นพาราโบลาโดม
ค่ะ อ๋อด้านนอก
ใช่ อันเนี้ยจริงๆแล้วเรามีไว้อบผลิตภัณฑ์สมุนไพร คือหลังจากเรารับของสดเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอามาล้างตาก ล้างตากเสร็จใช่ด้านหลังตรงนี้แล้วก็จะเข้าพาราโบลาโดม
ค่ะ
ซึ่งพาราโบลาโดมเนี่ยมีข้อดีหรือมีสิ่งพิเศษก็คือจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์กักเก็บความร้อนไว้ เพราะทรงมันแบบเหมือนพาราโบลา
อ่ามันเป็นโดมอย่างนี้เลย
อ่า ใช่ ข้างในคือร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจริงจังนะเราดูไกลๆ
ถึงว่าเมื่อกี้ ถามดรนิกว่าแอบพาเข้าไปดูได้ไหมมันต้องบอกว่า
อย่าดีกว่า
เป็นที่อยู่ของน้องสมุนไพร
จากพาราโบลาโดมเสร็จแล้ว น้องได้เป็นสมุนไพรแห้งมาแล้ว ก็จะเอามาหมัก
อ๋อ
ตรงนี้ค่ะ ซึ่งตัวทำละลายที่ใช้อะค่ะ เราก็จะเลือกใช้ตัวทำละลายที่แบบปลอดภัยกับผู้บริโภคก็คือเป็นแค่น้ำกับแอลกอฮอล์
อืม
ซึ่งพอหลังจากเราหมักเรียบร้อยเนี่ย เราจะมีการไประเหยทำแอลกอฮอล์ออก
ค่ะ
เพื่อสุดท้ายแล้วมันจะเป็นสารสกัดข้นเหนียวก่อนที่เราจะเอาขึ้น spray dry ก็คือเหมือนสุดท้ายจะเหลือแค่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ นิกลืมบอกอย่างหนึ่งค่ะคุณกวางที่นิกบอกว่าเราหมักสมุนไพรโดยการ macerate ใช่ไหมคะ มันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นเพราะอย่างสมมติเวลาเราหมักอะค่ะมันต้องใช้เวลา
ค่ะ อ่า
สาม วัน สี่ วันใช่ไหมกว่าสารจะออกมาครบ แต่เครื่องนี้ค่ะเขาเรียก multi extractor การทำงานเหมือนกัน แต่เครื่องนี้เขาจะมีประโยชน์คือเราควบคุมอุณหภูมิได้ แล้วก็มีความดันเข้ามาช่วย
อืม
ก็หมายความว่าแทนที่เราจะตั้งถ้าอุณหภูมิห้องมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าอ่ะสามสิบเจ็ด เผื่อเราร้อนเนาะ อันนี้สามารถขึ้นไปได้ถึง แปดสิบ ร้อยองศา
ว้า ว
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็เหมือนเป็นการเร่งปฏิกิริยาที่จะทำให้สารสำคัญออกมาได้เร็วขึ้น
แล้วก็ใช้เวลาน้อยลงด้วย
น้อยลงใช่ จริงๆ เครื่องนี้ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็น automatic ก็คือเห็นท่อที่จะเดินผ่านเขาเรียกกำแพงไปเนาะเสือกสารสกัดเนี่ยค่ะ มันก็จะไหลตามท่อไปอัตโนมัติเป็นเครื่องด้านนู้น ซึ่งเป็นเครื่องที่เรียกว่าเครื่อง evaporator เป็นตัวที่ระเหยเอาสารละลายออก เราก็จะได้สารละลายแทนที่ตอนแรกเราเริ่มแบบร้อยลิตร เป็นน้ำใสๆอย่างเงี้ยค่ะ พอระเหยออกแล้วมันก็จะเหลืออาจจะสักแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตร เพื่อที่เราจะได้สารละลายที่เข้มข้น เต็มไปด้วยสาร active ingredient ที่เราต้องการ มันจะมาในรูปแบบน้ำ ซึ่งเครื่องอาถ้าสมมติเรามีสารสกัดแบบน้ำเนี่ยมันจะยากต่อการนำไปใช้ต่อ เพราะถ้าสังเกตว่าแบบพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบผงซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแคปซูล หรือว่าแบบตอกเม็ด หรือว่าแบบผงชงดื่มใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผงมันก็เก็บง่ายกว่าเนาะ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องเอามา spray dry ก็คือเครื่องอ่ะมันจะมีหลักการทำการคือการปล่อยสาร ออกมาแล้วตัว chamber อะค่ะไอตัวถังใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นถังที่มีความร้อนอยู่
ค่ะ
ดังนั้นพอเวลาน้ำที่ถูกสเปรย์ออกมาเนี่ยค่ะ โดนไอความร้อนในใน chamber มันก็จะกลายเป็นผง
อืมแล้วผงเนี่ยเราก็จะไปเก็บอยู่ด้านล่าง
อ่า เก็บข้างล่างใช่เออ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวกวางจะได้ไปดูด้วยว่าแบบผงเนี่ยตอนก่อนที่จะมาบรรจุเป็นเม็ดเนี่ยเป็นยังไง
ไปใช่ถูกต้อง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะตามผงไปตามสารสกัดไปค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ อืม
ว้าว
เชิญเลย
โอ้โห เป็นเหมือนแบบอีกบรรยากาศเลยค่ะดร
ใช
แล้วกวาง่ ได้ยินว่าของทางบริษัทเราเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์หลักเลย เพราะฉะนั้นในส่วนที่เรามาดูตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างคะ
ใช่ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นของการผลิตแคปซูลค่ะ กระบวนการเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มจากโรงงานสกัดสารที่พาคุณกวางไปดูมาเนาะ
อ่ะเมื่อกี้ค่ะ
ใช่พอเราได้สารสกัดมาแล้วเราเบิกตามปริมาณจำนวนที่แบบกำหนดสำหรับสูตรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านในก็จะมีห้องอบ ถ้าในกรณีที่สารมีความชื้น ก็อบไล่ความชื้นเพื่อแบบแคปซูลมันจะได้ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามาชั่งตวงวัดผสม
อืม ตรงนี้
ใช่อยู่ด้านในแล้วถึงเวลาออกมาได้เป็นผงสำเร็จแล้ว ก็คือจะเป็นเม็ดออกมาใช่ไหมคะเนี่ยอย่างที่เห็นนี่คือลงสายพานมา ก็คือเป็นเม็ดออกมาอย่างนี้
ค่ะ
เราบรรจุ blister ค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นการซีลด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ด้านบนใช่ไหมคะเครื่องมันก็จะ run auto ไปออกมา จากสมมติสายพานเรียบร้อยออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
อ่า
แบบที่เราคุ้นเคย
นี่อันนี้ก็คือ
ก็คือป๊อกป๊อก
บรรจุ
เรียบร้อยแล้ว
สะอาดเรียบร้อย
พร้อมทาน
พร้อมรับประทาน แต่ว่าเมื่อกี้ลายที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเพิ่งออกมาจาก
จากการบรรจุแคปซูลใช่ค่ะ
โอ
แต่คือหลังจากนี้แล้วนี่เราก็จะเอาไปใส่กล่อง
้
ใส่กล่องเสร็จก็จะมีการซีลกล่องหุ้มด้านนอกด้วยพลาสติกอีกที เพื่อป้องกันความชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอยู่ด้านนู้น
งั้นเดี๋ยวกวางขอไปดูด้วย
ไปต่อใช่ค่ะเชิญค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ คือพอเราเป็นแคปซูลบรรจุแผงออกมาแล้ว ก็จะมีนี่น้องเขากำลัง คิว ซี แผงอยู่เลย ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราจะมีกองแคปเอ่อกองแผงใช่ไหมคะ น้องเขาก็จะเช็คว่าแบบเอ้ยมีการรั่วไหมเอ่อเม็ดแคปซูลที่อยู่ข้างในโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่โอเคก็จะมีการแยกออกมา แล้วถ้าสมมติโอเคก็คือจะมีการส่งต่อให้คนบรรจุกล่องต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราจะมี คิว ซี ทุกๆแผงเลย ก่อนที่จะลงบรรจุอยู่แล้ว
ใช่ ใช่คือผ่านตาทุกคนมาหมดแล้วจริงๆ
อ่าไม่มีเล็ดลอดแน่นอน
ใช่ นอกจาก คิว ซี แผงเนี่ยค่ะ จริงๆ มันจะมี คิว ซี ด้านในที่เราอาจจะไม่ได้เห็นก็คือ คิว ซี เม็ด ตั้งแต่แรกเลยคือแบบพอหลังหลังบรรจุออกมาแล้วเนี่ยก่อนจะลงแผงก็จะ คิว ซี ก่อนรอบนึงว่าเม็ดแตกไหมเปื้อนไหมอ่ะแล้วก็มี คิว ซี แผงตรงนี้ คิว ซี แผงเสร็จกล่องอ่าโอเคไหม ซีลปิดฝาโอเคไหมก็ออกไปด้านนู้นอีกก็คือทุกกระบวนการขั้นตอนจะมีคนดูให้ตลอดใช่
อ๋อ ต้องมีการตรวจเช็ค เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวแทนที่กวางเป็นผู้บริโภคเนี่ยก็คือมาดูอย่างนี้ ค่อนข้างมั่นใจมากใช่ค่ะ
มั่นใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โหให้เห็นแบบนี้แล้วมี คิว ซี ตั้งแต่การบรรจุแผงแล้วก็มาลงกล่อง
อืม
งั้นขั้นตอนต่อไปก็ต้องเป็นเรื่องของ
การซีลกล่อง เดี๋ยวจะไปดูด้านนอก
ไปดูต่อได้
เราก็ใช่เสร็จแล้วเนาะขอบคุณค่ะไปทางนี้เลย
ค่ะงั้น เชิญเลยค่ะ
คือส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของการผลิตแบบผงชงดื่มค่ะคุณกวาง
อ่าเดี๋ยวกวางก็จะได้เข้าไปดูเหมือนกัน
อ่ะ ใช่ใช่เราจะเริ่มจากห้องนี้ห้องผสมวัตถุดิบ นี่เลยค่ะ นี่กำลังผสมอยู่เลย
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องผสม นี่แบบลูกเต๋า
แบบลูกเต๋า ใช่ตรงตัวมากเลย เพราะมันเป็นผงนะคะ มันแปลว่าการที่เราจะให้ส่วนผสมข้างในอ่ะมันกลมกล่อมใช่ไหมเราก็ต้องผสมคือแน่ใจว่าทุกอย่างมันจะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน พอเราได้ผงมาเรียบร้อย มาด้านนี้ค่ะ จะเป็นการบรรจุลงซอง
ว้าว
การบรรจุผงก็คือผงก็จะไหลลงมาจากด้านนู้นเป็นแบบ automatic เลย เขาก็จะวัดว่าเราตั้งสมมติเราตั้งไว้สิบกรัม เครื่องมันก็จะมีเซ็นเซอร์ว่าอ่ะอันนี้ลงไปแล้วสิบกรัม แล้วก็ซีล
อื
ซีลถุงแล้วพอสมมติเสร็จจากถุงแล้วใช่ไหมคะ
ม
เดี๋ยวเราก็จะมาห้องนี้
ไปดูต่อได้
เป็นห้องบรรจุแพ็คลงกล่องค่ะ พอสมมติบรรจุกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพากล่องเนี่ยไปซีลต่อเพื่อไม่ให้
นั่นคือทุกทุกขั้นตอนเนี่ยจะเห็นเนี่ยไม่มีการปนเปื้อนแน่นอน เพราะว่าห้องก็จะมีขบวนการต่อต่อเนื่องกันมาเรื่อย
ใช่ ใช่ คือเราจะเหมือนแบบมันเป็น flow ของการทำงานนะคะ จะไม่มีการย้อนสอน แล้วก็แบบพนักงานทุกท่านก็จะมีหมวกแมสถุงมือ ตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องดื่มน้ำค่ะ เป็นลายผลิตเครื่องดื่มน้ำ ถ้าคุณกวางมองเข้าไปด้านในอ่าจะเห็นมีหม้อต้มใหญ่ๆ
ๆค่ะ
เห็นไหมคะ
อ่าค่ะ
อ่าดังนั้นวัตถุดิบของเราที่ผ่านกระบวนการเยอะแยะตะกี้เนี่ยมา ก็จะมาถูกต้มรวมกันที่นี่ตามสูตรแล้ว
อ๋อ คือค่อยๆยกมาเป็น step เลย
ใช่ แล้วถึงเวลามันก็จะถูกบรรจุด้วยเครื่องบรรจุอัตโนมัติตรงนี้ใช่ค่ะ
อ่ะตามเครื่องนี้
ก็เนี้ยค่ะ ขวดตามที่เห็นคือ
โอ้โห ละลานตามาก
ใช่ มันก็จะหมุนของมันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการบรรจุน้ำตาม volume ที่เรากำหนดไว้ พอบรรจุเรียบร้อยแล้วมันก็จะกลิ้งตามสายพานลงมาตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะถูกก่อนที่เราจะเอาไปส่งขายเนี่ย เราจะต้องมีการนึ่งฆ่าเชื้อก่อน เนี่ยค่ะ คือห้องนึ่งฆ่าเชื้อก็จะเป็นห้องด้านหลังใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะเดินมาทางนี้อ่ะ ออกมาตรงนี้อ่า
อ่าค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้อง packing แล้วก็บรรจุลงลังเตรียมส่งพร้อมถึงมือผู้บริโภค
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วเมื่อกี้ดรพากวางเข้ามาต้องบอกว่าจุดเนี้ยมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่แบบแตกต่างจากตรงอื่นมาก
ใช่ ตอนนี้เป็นลายผลิตยาครีมสมุนไพรค่ะอ่าทาทาถูนวดด้านนอกใช่
ๆอ๋อใช่เพราะว่ากลิ่นคุ้นเคยมากๆ แล้วก็จะมีความสดชื่นขึ้นมาด้วยนะ
อืม ใช่จะหอมใช่ไหมคะ หอมสมุนไพรค่ะเออ
ใช่แล้ว
นี่กระบวนการก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ เราจะเริ่มจากห้องชั่งวัตถุดิบตรงนี้ แล้วก็พากันมาตรงห้องผสม ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ กระบวนการหลังจากผสมเรียบร้อยทำให้เนื้อครีมเข้ากัน เราก็จะไปบรรจุเป็นหลอด ตรงนี้เราจะเป็นการผลิตใช่ไหมคะ แล้วหลังจากผลิตเนี่ยเราจะมีการส่งตัวอย่างไปตรวจภายใน ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยสารเคมีที่เป็นสารออกฤทธิ์อะมันมีปริมาณและประสิทธิภาพพร้อมที่จะออกถึงมือลูกค้าไหม
แล้วก็สะอาดไหมถูกมาตรฐาน่ไหม
ใช ถูกต้องดังนั้น
งั้นเดี๋ยวกวางขออนุญาตตามไปดูต่อ
ได้ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ ก็คือทุกครั้งที่เราเหมือนว่าออกมาสู่สภาวะภายนอกก็จะคือแบบทิ้งเสื้อกาวไว้ด้านใน แล้วก็มาเอาอันใหม่จากตรงนี้ก็เข้าไป
ค่ะ อ่า
อืม
เหมือนขั้นตอนก่อนหน้าที่เราทำมาเรื่อย
ใช่ ดังนั้นทุกครั้งที่เราเปลี่ยนสถานที่ก็จะ step นี้
ๆ ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาไปพร้อมลุยต่อเลยค่ะ
<laughs> เชิญด้านในเลยค่ะใช่
อ่
คืออย่างที่เห็นนะคะแต่กี้ที่นี่คุยกับคุณกวางว่ามันจะมีการ คิว ซี กายภาพเนาะแบบเช็คกล่องเช็คซีลเช็คเม็ดเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยของทางแลบเคมีกับจูนน่ะจะเป็นการเช็คภายในที่แบบตาเรามองไม่เห็น
อันนี้คือเป็นเรื่องของการเช็คพวกเชื้อโรค
เชื้อ ใช่แล้วก็สารเคมีคือเหมือนว่าสารสำคัญเราถึงไหมอ่าตรงนี้ค่ะเป็นแลบจุนเนาะดังนั้นก็แบบเช็คเชื้อโรคเชื้อโรคที่เราเช็คเนี่ยให้แน่ใจเลยว่าทุกๆกล่องที่ออกจากมือเราไปทุกๆเม็ดแคปซูลทุกๆผงชงดื่มเนี่ยค่ะจะไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคก็คือเนี่ยค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจเช็คทุกล็อตทุกอย่างจริงๆจะมีการส่งตัวอย่างด้านนอกเนาะแล้วมันก็จะเนี่ยมาจัดการเตรียม
อ๋อ
plate ทำตัวอย่างแล้วเสร็จเราก็จะออกผลภายใน สามถึงเจ็ด วันแล้วแต่ว่าผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่าอันนี้คือยังยังไม่ถึงขั้นตอนการวางจำหน่ายเราก็ต้องรอผลตรงนี้ก่อน
ใช่รอก่อนได้อย่าแบบห้ามใจร้อนรอผลตรงนี้ก่อนเราค่อยปล่อยส่งค่ะ
อ่า
ใช่
แล้วถ้างี้จุดต่อไปเราต้องไปทางไหนต่อคะดร
เดี๋ยวเราไปดูที่เคมีค่ะเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าทั้งแผนกที่เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์จริงๆคือคิดค้นตั้งแต่แรกเลยว่าจะเอาสารสกัดอะไรมาทำอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเครื่องมือพวกที่เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูงของทางเคมีแล้วก็จะมี คิว ซี ของทางเคมีอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปดูทางนู้นกัน
งั้นขออนุญาตตามไปอีกที่เลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดอีกรอบ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อันนี้อันนี้คือเรียกว่าหัวหนึ่งในหัวใจสำคัญของบริษัท DETOX เลยคือห้องปฏิบัติการเคมี
คือกวางเดินเข้ามาเมื่อกี้หลังจากเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราแบบได้เป็นนักวิจัยได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นี่จริงๆโอ้ย
มาทำงานด้วยกันไหมคะ
<laughs> ถ้าถามแบบนี้อยากรู้เลยค่ะว่าวิธีการทำงานของที่นี่ดีกว่าเขามีวิธีการทำงานกันยังไงใช่
อะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะคือจริงๆที่เนี่ยค่ะจะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆหยาบๆเนาะก็จะมีแผนกวิจัยที่แบบทำโปรเจกต์เป็นวิทยาศาสตร์ไปเลยแผนกพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือเหมือนแบบอุ๊ยจะทำ
ค่ะ อืม
product ใหม่เป็นอะไรแล้วก็แผนก คิว ซี หรือว่าเอาตรวจสอบคุณภาพสินค้าของทางฝ่ายเคืมีอันนี้ก็คือจะดูว่ามีปริมาณสารสำคัญในสินค้าเราครบไหมตามที่ต้องการไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ใช่
อ ม อืม ก็คือแบ่ง สัดส่วนหน้าที่กันเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากทราบเลยว่าวัตถุดิบหลักๆของเราเลยที่เป็นตัวของเราแบบเด่นๆเลย
ตัวเด่นอืม
มีตัวไหนบ้าง
แน่นอนว่า DETOX ต้องขมิ้นค่ะพูดถึง DETOX ใช่คือขมิ้นชันแต่แต่มันต้องมีความพิเศษนะเพราะว่าตัวขมิ้นชันเนี่ยค่ะมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ผู้ก่อตั้งหรือดรณัฐพลเนี่ยเป็นคนคิดมาตั้งแต่เมื่อปีแบบหนึ่ง
ขมิ้น
สอง ห้า สี่ เจ็ดที่เราเออที่เราคุยกันเมื่อเช้าเนาะเพราะเขาทำมาตลอดปัญหาของขมิ้นชันเนี่ยค่ะขมิ้นชันน่ะมันมีสารสำคัญหลักๆอยู่มาสามตัวแต่เป็นสารที่ละลายได้ดีในน้ำมันซึ่งแปลว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยค่ะการดูดซึมมันจะแบบอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรแล้วก็มีปัญหาว่าเฮ้ยบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ค่อย stable เท่าไหร่ในร่างกายดรณัฐพลเนี่ยท่านก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะมาทำยังไงให้ขมิ้นชันเนี่ยละลายน้ำได้เพราะถ้าละลายน้ำได้เนี่ยมันดูดซึมได้ดีขึ้นอ่าเราก็จะแบบมันประโยชน์ที่มันจะเข้ามาสู่ในร่างกายเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อ อืม อืม เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่อันนั้นก็คือจะเป็นแบบตัว main หลักของเราเลยว่าแบบขมิ้นชันของที่นี่ต้องละลายน้ำได้
ถึงว่าสังเกตเนี่ยจะเห็นเป็นสีแบบสีของขมิ้น้
สีส มๆใช่ไหมคะส้มๆเหลืองๆใช่เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับขมิ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราทำแล้วเราหยุดเพราะเหมือนว่าแบบสูตรที่เราบอกคิดว่าดีแล้วเฮ้ยเราคิดว่าอันนี้มันน่าจะดีกว่าไหนเราก็ค่อยๆปรับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมื
เยอะมากเลย อ ม
ไม่งั้นเบื่อคุณกวางไม่ได้เราต้องไปข้างหน้าตลอด
ถ้าอย่างเงี้ยเราเลือกทานแบบผลไม้สดหรือสมุนไพรสดมันจะแตกต่างกับที่เราทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดออกมาแล้วยังไง
กินผลไม้หลากสีกินผักหลากสีอันนี้ดีนะคือแนะนำให้ทุกคนทานเพราะเหมือนจะได้วิตามินแล้วก็กากอาหารที่หลากหลายใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากได้สารสำคัญสักตัวหนึ่งเรามุ่งเป้าว่าแบบเฮ้ยเราอยากเสริมอาหารนะอยากจะแบบเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระอาจจะต้องทานในรูปแบบสารสกัด
อ่า
เพราะว่าสารสกัดนี่คือเหมือนแบบมันทำให้ทุกอย่างเข้มข้นขึ้นในรูปแบบที่แบบทานง่ายดังนั้นแทนที่เราจะทานขมิ้นขมิ้นชัน
เหมือน อ่าเหมือนทานเป็นกิโลแต่ทานแค่เม็ดเดียว
ใช่แล้วก็แบบทานเม็ดเดียวอ่ามันก็จะแบบ safe ต่อกระเพาะเรามากกว่า แล้วนอกจากตรงนี้นะคะคือตรงนี้เป็นเหมือนแบบ lab bench ทั่วไปเนาะเราก็จะมีเครื่องมือเล็กๆน้อยๆเครื่องแก้วแต่หนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันค่ะคือเครื่องมือวิเคราะห์ค่ะคุณกวางห้องที่เรียกว่าห้อง
อู้
เอช พี แอล ซี ก็คือเนี้ยค่ะเครื่องมันกำลัง run อยู่แล้วเครื่องนี้ใช้เหมือนกับว่าเวลาเราแยกสารอ่ะอย่างสมมติตะกี้ที่นิกพูดถึงขมิ้นใช่ไหมคะขมิ้นอ่ะมันจะมีสารสำคัญอยู่สามตัวหลักๆอ่าดังนั้นแปลว่าเราควรจะเห็นสาม
ค่ะ
peak เนี่ยค่ะก็คือเนี่ยก็จะเห็นสาม peak ว่าแบบเออมีประมาณนี้แล้วจริงๆในห้องแลบอะค่ะเราจะมีกันประมาณสี่เครื่องก็คือ เอช พี แอล ซี หนึ่งเครื่อง เอฟ ที ไอ อาร์ หนึ่งเครื่องตัวที่แบบใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดคือ แอล ซี เดี๋ยวพาไปดู
เฮ้ย
แอล ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอส หนึ่งเครื่องแล้วก็จะมีเครื่อง ยู วี อีกหนึ่งเครื่องนะคะอย่างแต่ละเครื่องมันก็จะมีความแตกต่างในการใช้งานต่างกันไปอย่างเครื่องนี้ที่บอกก็คือ detect สารได้ว่าเป็นสารอะไรแล้วก็มีปริมาณได้ตัว เอฟ ที ไอ อาร์ ค่ะเขาจะ quantify หรือว่าเขาจะไม่สามารถดูปริมาณสารได้แต่เขาจะสามารถบอกได้ว่าวิสารตัวนี้ระดับโมเลกุลมันมีพันธะอะไรบ้างก็คือเหมือนจะเป็นการ identify ที่ลงลึกไป
อืม
อีกกว่านี้แล้วห้อง แอล ซี อันนั้นคือเหมือนแบบเป็นตัวแม่ของตัวนี้ <laughs> ก็คือจะเป็นเครื่องแยกสารอย่างเงี้ยค่ะแต่พอ
ละเอียดกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ละเอียดกว่าเดิมคืออย่างสมมติเนี่ยเราเห็นแค่สาม peak ใช่ไหมแล้วเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วใน peak เนี่ยมันมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเราสามารถไปดูใน แอล ซี ได้ว่าในการแตกตัวของหนึ่ง หนึ่งสารเนี่ยมันเป็นสารที่เราต้องการจริงๆไหมเดี๋ยวมีอยู่ห้องนู้นเดี๋ยวพาไปดู
ได้เลยค่ะ
ไปดูกันเลยไหมคะ
อยากไปแล้ว
เชิญเลยค่ะ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง แอล ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอสยิ่งใหญ่มาก
อ้า วโอ้ยเครื่องใหญ่มาก
จริงค่ะ แล้วถ้าสังเกตนะคะ ห้องนี้จะแบบเย็นกว่าห้องอื่น
ใช่ค่ะ
ห้องอื่นว่าเย็นแล้วห้องนี้เย็นอีก
ใช่คือต้องมีการควบคุมอุณหภูมิเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือห้องเนี้ยจะเป็นเครื่องที่แบบทุกคนอยากจะเข้ามาใช้ตอนหน้าร้อน เพราะจะเปิดแอร์อยู่ตลอดเวลา
แย่งกันอยากควบคุมอุณหภูมิที่นี่
ใช่เออแต่จริงๆอะต้องใช้คนที่มีประสบการณ์มากนะ เพราะว่าเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วคือเหมือนแบบถ้าสมมติคนที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่อย่างเงี้ย ก็คืออาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้ เสียหายทีก็หลายตังค์
อื ม วันนี้บอกว่าเป็นเครื่องใหญ่แล้วก็มีมูลค่าในการ
ค่อนข้างสูงค่ะคืออย่างสังเกตอะค่ะ
อื ม
จะมีแบบเสียงปั๊มทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าในเครื่องนี้มันมีสุญญากาศ อ่า และนี่ก็คือเป็นหนึ่งที่เหตุผลที่แบบเราต้องเปิดแอร์ให้มัน เพราะว่าปั๊มทำงานสุญญากาศมีความร้อนอะไรเงี้ยค่ะ
ทำงานตลอดเวลา
ใช่ เออ แล้วคืออย่างที่บอกมันจะเหมือนแบบเครื่องเครื่องแรกเครื่อง เอช พี แอล ซี ใช่ไหมคะ แยกสารออกมาแล้ว แล้วเอามาแยกต่ออีกรอบ
ถ้าอย่างเห็นที่ที่เราเห็นว่านักวิจัยทำงานกับเราอยู่วันนี้สวัสดีค่ะขออนุญาตด้วยนะคะ
ที่คุณน้องทำอยู่ ใช่สวัสดีค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นการลงรายละเอียดที่ลึกกว่าเดิม
ใช่ เออ ก็คือเหมือนแบบจะสามารถตามสารได้เหมือนเวลามันเข้าไปอยู่ในแบบร่างกายเราอะไรเงี้ยเนาะ คือมันลงได้ระดับความเข้มข้นน้อยๆขนาดนั้นเลยอะค่ะแต่อันเนี้ย
จะได้มั่นใจด้วยเรื่องคุณภาพที่เยอะกว่าเดิม
ใช่แต่ทุกเครื่องใช้ใช้ทำ
โอเค
คิว ซี ได้หมดค่ะ คุณภาพแน่นอนอยู่แล้วที่นี่
เชื่อมั่นแน่นอน
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวตามดรนิกไปต่อเลยค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ แล้วที่เห็นสวยๆเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นห้องที่แบบรวบรวมความภาคภูมิใจทั้งหมดของเราไว้ สังเกตก็คือเนี้ยจะมีประกาศนียบัตรเยอะแยะมากมายเลย
เยอะมากค่ะ
คือเราจะมีทั้งงานด้านนวัตกรรมเนาะที่แบบการคิดค้นผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันละลายน้ำที่เราไปแบบประกวดระดับนานาชาติมา แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีพวกประกาศนียบัตรที่เกี่ยวกับมาตรฐาน เช่นเฮ้ยเราต้องตรวจ
อืม
เอช เอ ซี ซี พี จี เอช พี ไอ เอส โอ ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราก็จะมีวางไว้ตรงนี้ว่าแบบเฮ้ยโรงงานเราปลอดภัยได้มาตรฐานจริงๆ นอกจากนี้คือเราใส่ใจอย่างที่บอกอะค่ะ พาคุณกวางไปดูตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำคือ คิว ซี ทุก step
อ่า
ดังนั้นจริงๆแล้วกรมการแพทย์แผนไทยนะคะ จะให้ใบประกาศนียบัตรเรามาว่าเป็นผู้ประกอบการวิชาเอ้ยเกี่ยวกับสมุนไพรดีเด่นเมื่อปี
ค่ะ
สองห้าหกสี่ ก็สักพักละ แต่เนี้ยค่ะ คือเรามีการพัฒนาตลอดเวลา มีการ คิว ซี ตลอดเวลา
ก็คืออุ่นใจได้แน่นอน
ก็ ใช
คือสั่งเกตเห็นจากรางวัลการันตีเนี่ยวันนี้กวางเชื่อว่าเหมือนกวางเป็นตัวแทนนะของผู้บริโภคที่เข้ามาวันนี้เนี่ย แล้วต้องบอกว่าเป็นเหมือนกระบอกเสียงนะ ว่าวันนี้กวางจะกล้าที่จะไปบอกทุกท่านเลยว่าดูตั้งแต่ขั้นตอนเนี่ยไม่ว่าอย่างที่ดรบอกว่าตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำตอนนี้แล้วสิ่งที่การันตีความสำเร็จอะคือเรามาเห็นที่ห้องนี้กันแล้วจริงๆ
ใช่
มั่นใจว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่นี่แหละอุ่นใจแน่นอน
ขอบคุณมากค่ะ
และอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าสินค้าที่ดีก็ต้องมาจากแหล่งผลิตที่ดีมีคุณภาพปลอดภัยและได้มาตรฐานค่ะวันนี้เราพาทุกท่านมาดูแหล่งผลิตจากบริษัท DETOX ประเทศไทยจำกัดและกล้าการันตีเลยว่าเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ มีคุณภาพที่ดีตั้งแต่ต้นน้ำแน่นอน และวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยค่ะ กับดรนิกนะคะ คุณสิริกมลศรีสมิทค่ะ ที่วันนี้พาพวกเรามาเที่ยวกันตลอดทั้งวันเลย ขอบคุณดรมากๆเลยค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ
และสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ